สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันอีกคลิปนะคะ สูตรเลขวิ่งบนเม็ดเดียวนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ในคลิปนี้ยังจะมีสูตรสองตัวบนโต๊ดนะคะท่านผู้ชม ประมาณสองชุดนะคะ อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะท่านผู้ชม มาอ่านคำเตือนสักหน่อยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ที่เรามาตั้งค่ะหลักพันบวกกันสามครั้งนะคะเสร็จแล้วก็บวกเก้าคงที่อีกทีนะคะ ทีนี้มา เอาเก้ามาบวกกัน สามครั้งนะคะแล้วก็บวกเก้าคงที่อีกทีนะคะเอาเก้าคงที่นี้มาบวกนะคะก็ลงท้ายเลขหกนะคะท่านผู้ชม เม็ดเดียวแบบนี้นะคะ งวดที่สองค่ะเอาเจ็ดมาบวกเจ็ดนะคะแล้วก็บวกเจ็ดอีกทีนะคะก็ลงท้ายเลขหนึ่งค่ะ บวกเก้าอีกทีนะคะก็เป็นศูนย์ค่ะ รู้สึกว่าเขาเข้าหลักสิบเนาะ ถ้าเป็นเลขวิ่งแบบนี้นะคะเราก็เล่นเผาๆนะคะ งวดที่สามค่ะ งวดที่สามก็เอาศูนย์มาบวกกันสามครั้งนะคะท่านผู้ชม โอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ต้องเป็นศูนย์อยู่นะคะศูนย์แล้วก็บวกเก้าคงที่อีกทีนะคะก็เป็นเก้าค่ะ อันนี้เข้าหลักหน่วยค่ะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ งวดที่เพิ่งออกไปนะคะก็เอา เอาเจ็ดนี้มาบวกกันสามครั้งค่ะท่านผู้ชม แล้วก็บวกเก้าอีกทีนะคะก็ยังเป็นศูนย์นะคะท่านผู้ชม เข้าสองตัวนะคะ ดูงวดที่จะออกนี้นะคะ ก็เอาหลักพันนะคะ หลักพันนะคะก็จะเป็นแปดค่ะ แปด บวกกันสามครั้งนะคะก็ลงท้ายเลขสี่ค่ะเอาสี่มาบวกเก้าอีกทีนะคะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะ อ่าเป็นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ก็เขาก็ถ้าสมมติว่าเราไปดูในสูตรสามตัวบนของเราที่เพิ่งลงไปนั้นนะคะก็จะมาตรงกับตัวนี้อยู่นะคะแต่ว่าสองสูตรก่อนหน้านั้นสามตัวบนสองสูตรก่อนหน้านั้นไม่มีตัวเลขสามนะคะท่านผู้ชม ก็ลองดูนะคะอันนี้เรามาต่อกันสูตรสองตัวบนโต๊ดกันนะคะ อันนี้ที่เรามาตั้งกันหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะหน้าข้อหนึ่งนะคะแล้วก็สองตัวล่างค่ะ เอาศูนย์มาบวกศูนย์บวกศูนย์นะคะก็ยังเป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็เก้านี้บวกกันสี่ครั้งนะคะก็ลงท้ายเลขหกค่ะบวกสองก็เป็นแปดค่ะบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะ เก้าสี่ค่ะ ศูนย์เก้า อ่า ศูนย์สี่อ่ะอันนี้คือหมายถึงตัวโต๊ดนะคะท่านผู้ชมบางทีเขาก็มาสองตัวบนนะคะบางทีก็มาหลักร้อยและหลักหน่วยหรือหลักสิบนะคะ เข้าที่คู่นี้ค่ะ เอาเจ็ดนี้นะคะมาบวกหกบวกหกนะคะก็ลงท้ายเลขเก้าค่ะ เก้านะคะ แล้วก็เอาสามนี้มาบวกกันสี่ครั้งนะคะก็ลงท้ายเลขสองค่ะ สองมาบวกสี่อีกทีนะคะก็เป็นหกค่ะบวกหนึ่งอีกทีนะคะก็เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดสองนะคะ เก้าเจ็ด เก้าสองค่ะ อันนี้เข้า ยังมาสองตัวบนอยู่นะคะท่านผู้ชม ยังมาสองตัวบนนะคะ อ่ะเราเรามาดูงวดนี้กันนะคะ เอาแปดค่ะมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะก็ลงท้ายเลขศูนย์ค่ะ ศูนย์ แล้วก็มาบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์นะคะก็ยังเป็นศูนย์ค่ะ แล้วมาบวกเก้านะคะท่านผู้ชมก็เป็นเก้าค่ะเอาเก้ามาบวก บวก สามนะคะก็เป็นสิบสองค่ะ สองเจ็ดอ่ะงวดนี้แหละค่ะที่ช้างพูดไปว่าเขาเข้าแต่ตัวโต๊ดนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดอ่าเข้าแต่ตัวโต๊ดค่ะท่านผู้ชม ถึงถึงว่าพี่ช้างถึงเขียนว่าเออสองตัวบนโต๊ดนะคะ หากว่ามีตัวที่เราตัวเน้นๆนะคะตัวที่เราชอบนะคะเราก็มาจับคู่กับอันนี้ก็มีแค่สองชุดเองนะคะ งวดที่จะออกนี้นะคะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะหน้าคอหนึ่งค่ะเสร็จแล้วก็สองตัวล่างนะคะ เอาห้านะคะมาบวกมาบวกห้าบวกห้านะคะก็ยังเป็นห้าอยู่นะคะท่านผู้ชม เป็นห้านะคะเสร็จแล้วก็เอาห้านี้มาบวกกันสี่ครั้งก็เป็นศูนย์ค่ะบวกสองก็เป็นสองค่ะเอาสองมาบวกสามนะคะไอ้ไม่ใช่เอาสองมาบวกหนึ่งนะคะก็เป็นสามค่ะ สามแปดแบบนี้นะก็ยังไปตรงกับเลขวิ่งของเราเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชม ห้า ห้าสาม ห้าแปดค่ะ อ่าอันนี้แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมถ้าเรามาดูนะคะถ้าเรามาดูตามสูตรนี้ก็เอ้ย เอ ก็มีตัวนี้อยู่นะคะท่านผู้ชม เออ เรามาดูดีๆนะคะสองสูตรนี้นะ เข้ามาตั้งแต่งวดนี้เนาะ งวดนี้มีสูตรเห็นไหมคะก็มีสูตรนะงวดนี้มีเก้านะคะท่านผู้ชมก็ตัวนี้ก็ยังมีเก้าค่ะ โซนนี้ก็มีสูตรนะถ้าเราจะเอาสองสูตรนี่มาจับกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ช้างจะขออธิบายนิดหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าเราจะเอาสองสูตรนี้มาจับคู่กัน อ่า นอกจากเราจะเอาตัวนี้ เอาอย่างนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมเอาตัวนี้มาจับคู่นี้คู่นี้คู่นี้อย่างนี้นะก็จะได้อยู่สามตัวนะคะถ้าท่านผู้ชมอยากจะจับนะคะเอาศูนย์มาบวกศูนย์เอ้ยไม่ใช่เอา เอาศูนย์มาจับคู่ศูนย์นะคะแล้วก็จับคู่เก้าจับคู่สี่นะคะก็มีสามชุดแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็เอาเก้าตัวนี้มาจับเก้าจับเจ็ดจับสองนะก็สามชุดนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราเอาตัวนี้มาจับนะคะเออเอาเอาเอาศูนย์ตัวนี้ค่ะ จับศูนย์จับสองจับเจ็ดก็ได้สองตัวบนแล้วนะคะท่านผู้ชมเออ แล้วก็ถ้ามาสูตรนี้ล่ะ เอาสาม มา ก็มีอยู่แล้วนะ เอาสามมาจับห้า ก็สามห้าเนาะจับสาม จับตัวนี้นะคะก็อาจจะมีที่ไม่ได้จับก็คือเอาสามมาจับสาม ก็เป็นจับสาม สามแปดเท่านั้นที่เราไม่จับไม่ได้จับนะคะ เออก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะเออเนาะหรือว่าเขาอาจจะมาแบบนี้เราก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมอืม แต่ว่ายังจะมีนะคะสูตรสองตัวมาตัวนะคะแต่ก็ไม่ตรงกับตัวนี้นะคะท่านผู้ชมนะ อ่าถ้าว่าสูตรสามตัวบนของเราก่อนหน้านั้นจะมีอยู่สองสูตรนะคะแต่ก็ไม่ตรงกันแต่ถ้าเรามาดูกับสูตรที่หกชุดนี้เขาจะมาตรงกันนะคะเขาจะมีตัวที่ใกล้เคียงนะคะท่านผู้ชมตัวใกล้เคียงนะเออแล้วแต่ชอบก็แล้วกันนะคะ เออส่วน อันนี้ก็ขอฝากไปอีกทีนะคะท่านผู้ชมขอฝากไปในคลิปของรัฐบาลไทยนี้นะคะ เอฟ ซี หวยลาวนะคะก็บอกว่าพี่ช้างอยากได้สูตรสี่ตัวตรงๆนะคะพี่ช้างก็เลยเอาที่สองตัวล่างตรงกับสามตัวบนของเราหรือว่าสองตัวบนตรงของเราเอามาจับคู่ค่ะท่านผู้ชม เอามาจับคู่ให้นะคะเมื่อกี้ก็ฝากไปในคลิปสามตัวบนแล้วเนาะไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะคะเออก็ตอนที่พี่ช้างคำนวณหวยลาวนั้นก็ไม่ได้ลงให้นะคะขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นนะคะท่านผู้ชมในในกรอบสีเขียวนี่นะ อ่าส่วนอันนี้จะเป็นตัวกันนะคะท่านผู้ชมเล่นตรงๆนะคะ เล่นตรงๆทำไมถึงเป็นชุดเด่นนะคะเพราะว่าเขาชนกันที่ตัวเลขสองนะคะท่านผู้ชมหลักสิบนั้นนะคะ อ่า ส่วนหลักหน่วยนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามา เขาก็น่าจะมาตรงเนาะช้างคิดว่าน่าจะมาตรงนะคะก็เล่นเพลาๆก็แล้วกันลองดูนะคะค่อยๆปั้นทุนไปนะคะเออประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ อืมจะออกวันที่สิบนี้นะคะท่านผู้ชมวันที่สิบนี้นะคะ อ่าประมาณนี้ค่ะสองคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลง ดับบนกันนะคะท่านผู้ชม ดับบนหรือว่าวิ่งบนก็แล้วแต่นะคะวิ่งบนก็ลงให้แล้วลงให้แล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะคะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านทุกคนเลยนะคะขอให้มีเงินปลดหนี้ปลดสินมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ก็แล้วกันนะคะก็ขอให้ปังๆค่ะสวัสดีค่ะ